สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องเราจะยกเจ้าขึ้นจากพระธรรมเอเสเคียลบทที่37ข้อ12ถึงข้อที่14
พระธรรมเอเสเคียลบทที่ 37 ข้อ 12 ถึง 14 เพราะฉะนั้นจงเผยพระวจนะและกล่าวแก่เขาว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ดูเถิด โอประชากรของเราเอ๋ย เราจะเปิดหลุมฝังศพของเจ้า และยกเจ้าออกมาจากหลุมฝังศพของเจ้า และจะนำเจ้ากลับมายังแผ่นดินอิสราเอล โอประชากรของเราเอ๋ย เจ้าจะทราบว่าเราคือพระเจ้า ในเมื่อเราเปิดหลุมศพของเจ้า และยกเจ้าออกมาจากหลุมศพของเจ้า และเราจะบรรจุวิญญาณของเราไว้ในเจ้า และเจ้าจะมีชีวิต และเราจะวางเจ้าไว้ในแผ่นดินของเจ้า แล้วเจ้าจะทราบว่าเราคือพระเจ้าได้ลั่นวาจาแล้ว และเราได้กระทำ พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ
ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่37นี้เป็นเรื่องตอนที่พระวิญญาณเจ้าพาเอเสเคียลไปที่ภูเขากระดูกแห้ง และเป็นภูเขากระดูกแห้งจริงๆแสดงว่า คนที่อยู่บนภูเขานี้ตายมานานแล้ว นะครับ กำลังบ่งบอกถึงเรื่องหนึ่งว่าชนชาติอิสราเอลที่ตกเชลยที่บาบิโลนนั้น มีความรู้สึกหมดอาลัยตายอยาก สิ้นหวัง มากมาย เรียกว่ามีความรู้สึกว่าการที่กลับมาประเทศชาติบ้านเมืองนั้นคงหมดสิ้นไปแล้ว นะฮะชาติของเขาคงจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว เป็นความหวังที่ไม่เหลือเลยในชีวิตของชนชาติอิสราเอล นะฮะหลังจากครั้งหนึ่งที่เคยมั่นอกมั่นใจในพระเจ้าที่เขาเชื่อแต่มาถึงตอนนี้เขาเป็นเพียงแค่กระดูกแห้งที่ไม่คิดอะไรเป็นเหมือนคนที่ตายไปแล้วอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าบอกว่าให้บอกกับชนชาติอิสราเอลว่าพระองค์จะยกเขาขึ้น คือ จะเปิดหลุมฝังศพเขา ชนชาติอิสราเอลเหมือนคนที่ตายไปแล้วนอนในโลงศพ แต่พระเจ้าบอกจะเปิดออก และพระองค์ทำไม จะ เอาเขาขึ้นมาจากหลุมฝังศพ นะครับนั้นความหมายการยกขึ้นก็คือว่านำออกมาจากสภาพที่ตายแล้ว หรือจากชีวิตที่แย่ ชีวิตที่ห่อเหี่ยว ชีวิตที่หมดอะไรตายอยาก นะฮะพระเจ้าฉุดขึ้นมาหน่อย เหมือนกับการเปิดฝาโลง และนำเอาศพขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่ความหมายการยกขึ้นแต่การเอาศพขึ้นมาแบบไม่มีชีวิตมันก็ไร้ความหมาย นั้นพร้อมเพียงแค่ว่า เราจะให้วิญญาณใหม่นะครับ พระองค์จะให้วิญญาณใหม่เข้าไปในกระดูกแห้งเหล่านี้ ให้มีชีวิตขึ้นมาใหม่ นั้นในนิมิตนั้นพระเจ้าก็ให้เอเสเคียลตามที่พระเจ้าบอก ให้บอกกับ กระดูกว่ามีเส้นมีมาต่อกัน แล้วก็มีเส้นมีเอ็นมีเนื้อมีหนังห่อหุ้มเรียบร้อย นะฮะแต่ว่ายังขาดชีวิตอยู่ พระเจ้าบอกให้เอเสเคียลบอกต่อไปให้วิญญาณพระเจ้าเข้าไปและวิญญาณพระเจ้าก็เข้าไปใน เขาเรียก กระดูกแห้งที่มีเนื้อมีหนังแล้วแต่ไม่มีชีวิตก็มีชีวิตขึ้นกลายเป็นกองทัพใหญ่ บ่งบอกถึงความหวังใจอันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะทำกับชนชาติอิสราเอลซึ่งณเวลานั้นเขามีความรู้สึกว่า หมดอะไรตายอยากไม่คิดจะกลับประเทศแล้วเพราะว่าไม่มีหนทางจะกลับได้เลยเขาจะกลับประเทศได้อย่างไรแบบไหนตกเป็นเฉลยอะไรต่างๆพวกนี้เขาคิดไม่ออก นะฮะเมื่อคิดไม่ออกก็สุดท้ายก็ต้องยอมรับชะตากรรมอันนี้คือใช้คำพูดนี้ได้อยู่ แต่ว่าพระเจ้าว่าเราจะเอาเจ้าขึ้นมานะเราจะเอาเจ้าขึ้นมาแล้วเราจะให้ชีวิตใหม่กับเจ้าเราจะเอาเจ้าขึ้นมาและจะให้ความหวังใจใหม่เจ้าว่าเจ้ามีสิทธิ์กลับประเทศนั่นคือสิ่งที่พระเจ้า เขาบอกว่าความหมายถึงการยกขึ้นวัตถุประสงค์พระองค์ที่พระเจ้ายกชนชาติอิสราเอลขึ้นเพื่ออะไร นะฮะเพื่อเขาจะไม่ตกเป็นทาสอีกต่อไป นะครับเป็นเฉลยมาแล้ว70 ปีพอแล้วนะครับพระองค์จะให้เขากลับมาเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งนั่นคือสำคัญไม่ใช่ไม่ตกเป็นทาสบางครั้งบางคราชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่เคยตกเป็นทาสมานานหลายคนก็หมดหวังสิ้นหวังกับตัวเองแล้วเราไม่สามารถจะเป็นคนดีได้ดังใจนึกหรือตามที่ปรารถนาเอาไว้ นะครับเมื่อมาพูดถึงชีวิตของเราในพระเยซูคริสต์หลายคนพยานเสมอว่าก่อนหน้านั้นชีวิตเขานั้นเหมือนกับตายไปแล้ว แต่เมื่อมาพบกับพระเยซูมีโอกาสต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตเขาได้ชีวิตใหม่ขึ้นมา เขาได้รับการฉุดออกมาจาก ชีวิตที่ตายซากนั้นเขาได้รับการฉุดออกมาจากการเป็นทาสสิ่งต่างความเป็นทาสของความชั่วร้ายแล้วมันก็จะเป็นไปเป็นนิดอะไรต่างเพราะนั้นถ้าไม่สามารถถูกดึงกลับมาได้ มารซาตานเข้ามาครอบงำชีวิตเข้ามาใส่แทรกแซงในความคิดนะฮะให้ทำเป็นเรามันเหมือนเฉลยเป็นเหมือน คนที่ถูกบีบบังคับต่างๆซึ่งสิ่งต่างเนี้ยมนุษย์ไม่อยากจะทำเลย ความชั่วช้าเร็วทรามทั้งหลายแหละถามว่ามนุษย์ทุกคนอยากทำไหมในจิตใจส่วนลึกไม่มีใครอยากจะทำเลยไม่มีใครอยากเป็นพระเอกในด้านชั่วร้ายถ้าว่างตรงไปตรงมานะครับวัตถุประสงค์ที่สองคือว่าเพื่อให้เรามีเสรีภาพในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า มนุษย์ภาษาคนไทยเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ แปลความว่าพระเจ้าสร้างเยี่ยมมากไม่ใช่สัตว์แต่เยี่ยมมากดีมาก ความหมายว่าดีกว่าสัตว์ <laughs> ดีกว่าสัตว์ใช้คำนี้เลยไม่รู้ใช้คำอะไรก็ใช้สัตว์ประเสริฐเอาดีกว่าสัตว์ นะฮะพระเจ้าสร้างมาอย่างดีเลยฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เรามีสภาพชีวิตที่สมกับเป็นคน เกิดมาเป็นคนให้สมกับความคนเป็นมนุษย์ให้มีชีวิตสมกับเป็นมนุษย์ทุกวันนี้มนุษย์บางคนดำเนินชีวิตไม่เหมือนมนุษย์คนบางคนดำเนินชีวิตไม่เหมือนเป็นคน มีคนตั้งคำถามว่าคนนี้ใช่คนไหม นะฮะมีชีวิตแบบนี้ท่าทีงี้พฤติกรรมงี้นะฮะการกระทำที่เลวร้ายแบบนี้ใช่คนไหม นั่นแหละคือความเป็นทาสที่พระเจ้าจะปลดปล่อยออกมาให้มีเสรีภาพทำตามสิ่งที่ปรารถนาในใจซึ่งเป็นสิ่งดีทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าอันเลิศและประเสริฐนั่นคือสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ที่บอกใช่ว่าจะยกเราขึ้นมาทำนองเดียวกันพระองค์ก็บอกมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ว่าไม่ว่าท่านอยู่ตกสภาพใดก็ตามแต่หมดหวังสิ้นหวังอย่างไรก็ตามแต่วันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่ามาหาเรา เราจะให้ทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข มาหาเราและเราจะยกเจ้าขึ้นนั่นคือสิ่งพระเจ้าตรัสกับเราทั้งหลายแต่ละคนมาหาเราท่านจะมีชีวิตใหม่ที่เกินความเข้าใจมาหาพระองค์พระองค์จะทรงโปรดให้ท่านหลายได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างที่ท่านปรารถนาเราร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ที่พระเจ้าเมตตากรุณาพร้อมในการช่วยเหลือเราไม่ว่าเราอยู่สภาพแบบไหนพระเจ้านี้ยิ่งใหญ่สามารถกู้ชีวิตเราขึ้นมาได้ขอพระเจ้าทรงนำอวยพรหลายทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านต้องการจะให้พระเจ้าฟื้นฟูสภาพชีวิตของท่านอย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ ชีวิตที่พระเจ้ายกขึ้น คือชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและสง่างาม
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ